ตอนนี้เราก็ใส่เบิดเลยเนาะ บ่ได้บอกเลยว่าใส่เบิด มันมีอยู่สี่จานเราใส่สาม
มื้อนี้ก็คือ
เออ มีคอนเทนต์กินมีแข่งกันนี่แหละ
โอ้น้องก็หน้าเนาะมื้อนี้
ไพ่ไพ่กินเบิดก่อนไหนให้ว่าเติมเงิน
<laughs>
อ่ะ
โอ้ย
เอออ่า
แล้วก็
สามหมี
ให้เลือกเอาไพ่เสีย
ตะเกาะแป๊บเดียวแล้วตะเกาะ
เลือกเอาจังได
เจ้าก็ฮู้แล้วซะ
เอา เอาก็ให้เลือกก่อนข่อย
มีหยังในนี้นี่เว้าโลดเว้าโลด
เออมันมี
พูดนะ
อันนึงนี่ใส่ออกพริกป่นเนาะ
แสดงว่ามีสามจานบ่มีจานหนึงกันดอก อ่า
นี่คอยเจอแล้ว
<laughs> เจอแล้วจาน
คอยเจอแล้ว
นี่พริกสามจาน
จะเอาได้บ่จานนี่เอาได้จับออกไป
เดี๋ยวพาออกไปยังทันได้เลือกไปจับซื่อๆ
ว้าย
อืม อ่า ไม่ชอบขอ
อ่าเอาเลย
อ่า
กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายและ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องรัฐสายกินอีกเช่นเคยท่านผู้ชม มื้อนี้เราก็มีคอนเทนต์เนาะ เออ น้องมีน้องมีนุ่งมาเล่นนำนี่เนาะ เราก็สิ นี่ ต้มหมี่เผ็ดเนาะ คอนเทนต์เราก็คือมื้อนี้กินหมี่แข่งกันเนาะ สิมีเงินรางวัลบัตรเติมเงินใบหนึ่งนี่แหละเนาะ ก็เนาะ เราก็ว่าอิสังแบบ สิเชื่องเนาะ เว้าดังบ่ได้ย้านเขาได้ยิน ก็เนาะ เราก็สิต้มหมี่แล้วเนาะ ก็สิเอาหมากพริกใส่ข้างลุ่มเนาะ ไปเบิ่งกัน ตอนนี้เหงื่อแตก ใส่
เอาไปมามึงว่ามึงแชทมาเลย ไปยังไงก็ได้
ตอนนี้เขาเจ้าก็นั่งนอกเนาะถ่ายคลิปอยู่ เราก็เออดังไฟนำนี่แหละ
ยกไปพี่น้องนี่ก็คือ คือคลิปแก่งเขาว่าเมื่อไหร่ก็คลิปแก่งเลยแก่งน้องต้าเนาะคือว่า โลกแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเงินมา แต่อันบ่มีไฟแล้วพี่น้องแต่คือคำแซงเองนี่แหละโอนให้เพิ่นหมื่นหนึ่งพี่น้องหมื่นกีบเพิ่นนี่แหละหมื่นกีบก็คือสิบพันพี่น้องหมื่นกีบก็ ตีเป็นไทยวะ สี่สิบบาทเนาะสี่สิบบาทพี่น้อง ใส่วัดหนึ่งวัดโทรศัพท์พี่น้องเติมเติมเน็ต บอกพี่น้องเดี๋ยวจะได้เพิ่น จะได้เพิ่นสิว่าเขาไปกดพี่น้องเงิน ขนาดโทรมาใหม่ เอาเด้ อยู่โซ่แล้วว่า
ตอนนี้เราก็ใส่เบิดเลยเนาะ
พี่น้อง
บ่ได้บอกเลยว่าใส่เบิด
นี่
มันมีอยู่สี่จานเราใส่สาม
เฮ็ดคลิปแก่งบ่นี่ฮ่าฮ่าฮ่าหัวมาฮู้แล้วพี่น้อง ฮู้แล้วฮู้แล้ว เขาไปกดเบิ่งยอดเงินได้พี่น้อง หลายๆคนเนาะโทร แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิปนะคือเก่าเนาะน้องต้า มันมันลำบากพี่น้องถ่ายหยังกันบ่ได้เนาะ ตู้เฮา กันเล็กน้อยพี่น้อง
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม
ได้เลย หยอกกันเนาะ
เดี๋ยว
เติมเงินเก่า
ท่าอีกจักหน่อยเนาะ เราก็สิออกไปเลยเนาะเพราะว่า
ลืมเนาะ
เขาเจ้าท่าอยู่นอกก็ไปเลยเนาะ เพราะว่ามันมีจานหนึ่งที่บ่ได้ ใส่พริกผง แต่เราสิตั๋วว่า ใส่แต่จานเดียวเนาะ เราก็สิหลายจานไว้ได้แล้ว ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
กราบทักทายสบายดีพี่น้องประชาชนอีกเทื่อเนาะ
ประชาชน
อ้าวคนบ่แม่นประชาชนสมมุติว่า
หืม หืมเดี๋ยวพนักงานได้ซะ
ประชากรซะเออ
เออประชากร
บ่ผิด
จิต
สบายดีน้องทุกคนสบายดีสบายดี
ชิดแนล น้องมาลีนำ
สบายดี
น้องมาดิน
คือเก่า
มาดีนะ
น้ำค่ะผู้ชม ฝากน้ำเด้อสองน้องเด้อฝาก เอฟ ซี ไปติดตาม น้องเพิ่นแหน่
ซิดแนลเนาะเป็นมีแบบมีสองซองอ่ะนะซองหนึ่งมันสิคนติดตามหกร้อยไฟล์ แต่ว่าซอง
สองตัวไหม
ซองเก่านั้น
พัน
บ่สามารถเอาคืนได้แล้ว
สองตัวพันนั่นสองเก้าพี่น้องเอาบ่ได้
สู้บ่ได้
เพราะว่าไปใส่รหัสสองสามซิมตาย
อืม
เป็นบทเรียนแล้วบ่ใส่ละสองสาม
ไปอยาก
เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้ดอกซิด
ไป
Channel ฝากเข้าไปติดตามน้องเพิ่นแหน่เนาะ
โดยผู้ใดไปติดตามก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อถ้าว่าไผไปติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
อืม มื้อนี้ก็คือ
เออมีคอนเทนต์กินมีแข่งกันนี่แหละ
โอ้น้องก็น่าเนาะมื้อนี้
ให้ให้กินเบิดก่อนไหนให้ว่าเติมเงิน
<laughs>
อ่ะ
โอ้ย
เอออ่า
เลยกะ
สามหมี
ให้เลือกเอาให้เสีย
ตะเกาะแป๊บเดียวแล้วตะเกาะ
เลือกเอาจังได
เจ้าก็ฮู้แล้วซะ
เอา เอาก็ให้เลือกก่อนไป
มีหยังในนี้นี่เว้าโลดเว้าโลด
เออมันมี
พูดนะ
อันนึงนี่ใส่ออกพริกป่นเนาะให้เลือกก่อนเอาเสียสละให้เลือกก่อนเอา
<laughs>
ตัวนี้เองเอาตัวนี้
เจ้าก็ฮู้แล้วเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้จับไปด้วย
เออจับไปโลดจับไปโลด มีพริกป่นอันหนึงกันบ่
อ่า เอาแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้
<laughs> มันก็ตายค่อย <laughs> เรื่อง ตัวสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เลย
ไปเจอพริกป่นเนี่ยก็ตายแล้วขอจะอ่ะ
เอา
มาเบิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้อง เสียงเสียงเสียงลบ ลบ
บัวพันสองเต้จับเอาโหลดยังวะ
โอ้ขอโลดแล้วขอโลดแล้ว
เสร็จแล้วเนาะเอาตัวนี้แล้ว
ไปถือแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง
แน่ใจว่าว่าบ่มีหยัง
ไปถือ
แน่ใจนะบ่
บ่อยเกียร์เหรอบ่อยเกียร์
บัวพันดับลาบ
เออมาเบิ่งพร้อมกันนี่มา
เป็นแล้วโฆษณา
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเนาะคำแซงมาหน้าพี่น้องอยู่เพื่อนแม่เฒ่าคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ถือสิ
ไทยชนะนี่บัตรอันหนึงกันบ่
มันสิมีแบบ สองสอน เออ บัดเดียวสิเสลยบัดเดียวสิเสลย
อีหยัง อีหยังช่องสอง
เอา คนชนะค่ะมันมีสองสอดไงวะ
ได้ช่องอย่าง
บัดคือกันนี่เด้
เอาวะเจอได้ปะ
มันแบบมันมีสองล็อกนะแบบเออแบบเพื่อจะตอบคำถามกับอันนั้นดี
นี่แหละ อ้าวของกินเบิดกองเขาก็ได้บัตรแล้วยังสิมีช่องหรอก
มันสิมีออกพริก เออกะยาบัดเดียวสิเสลยน้ำดัง
โอ้พอได้พอได้ถือบักพริกนี่ได้ได้อีก บ่นั่นน่ะบ่
บ่ไผบ่ถือของพี่คันได้
อ่ะ
เจอแล้ว
บัตรหนึ่งแต่ก็ไผกินเบิด
แสดงว่าหมดในนี้นี่มีพริกจักจาน
กินได้จังสิเสลย
<laughs> แสดงว่ามีสามจานบ่มีจานหนึงกันบ่ อ่า
เราไปเจอแล้ว
<laughs> เจอแล้วจาน นี่พริกสามจาน
จะเอาได้บ่จานนี้เอาได้จับออกไป
เดี๋ยวพาออกไปยังทันได้เลือกไปจับซื่อๆหยุด
ว้าย จับเดี๋ยวออกไป เอากิน
มันจานนี้แดงเถอะเว้ยเนาะ อ่ะจานนี้แหละ
แดงเทือมันแดงน้ำมัน แล้วก็ให้กินเบิดก่อน
บ่ให้กินน้ำอีกแม่นบ่
แล้วแต่
น้ำมันกินน้ำดัง
แล้วแต่
จนกว่าสิกิน
เอานะ
น้ำมันกินน้ำดัง
เบิด
แล้วแต่นะกินกิน
บ่ได้แหละบ่ได้แหละคันกินน้ำด้วยหั่นสดาซีดอะไรนะ
อ้าวมันประเภทก็กินน้ำกินกินน้ำกินแล้วแล้วแต่พระสิเบิดก่อน
เอาบ่ได้ เอาน้ำนี่ให้กินน้ำดังไงวะ
เอาน้ำลังน้ำลังเอามา เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อนอย่าพากินเด้อเบิ่งก่อน
เอาคนเดือดทับอิดนี่เบิ่งก่อนเอามาจังซั่นเลย
สิเอ้ยสิหลอดไปแล้ว
โอ้บ่รอดบ่รอด
ดื้อ
โอ้ยบ่เผ็ดดอกซ้ำนี่
อ่า
นั่นเด้
นี่ก็ตามอีกนี่ เรียบร้อย
เออ
กับแซงหลอดไปพี่น้อง
รอดบ่
บ่มี
รอแต่ ถึกเองนี่เบิ่งส่งนี่ อ่านตัวนี้แฮงถอยสุดท้ายทันได้โอ้ย
หลอดไปพี่น้องก็แซงมาถือนี่
เออ ได้กูโบอีกตัวนี้
คนเขากันได้นะ
อืม เด้
อย่าผ่าเด้ออย่าผ่าเด้อนับเด้อ
เฮาก็บ่ฟ้าวกินบักพริกเฮากินตัวนี้ก่อน
คือบ่หลาย
เนื้อได้ก็ต้องกินได้ สุดท้ายก็ต้องกิน มันเบิด
ดีแล้วเราใส่น้อยเดียวบักพริก
จานสุดท้ายยังได้กูโมพุ่นนะกูนะว่าท่านเบิดอยู่อยู่กระด้าง
เสียบดังเลย พริกกะ
เป็นตลอดมาเฮือนเฮาอยู่บ่นั่นครับ
อย่ามาจังหน่อย อ่ะ
เปล่าได้
อ่ะ
คนนอน
สิเผ็ด
เดิมเลยเนาะกินเปล่านับไป
คูณสองคูณสาม
สาม
โอ้คือเฮากินมื้อนั้นจนสิหาย
ยังบ่ซ้ำมันโต โตเป็นกระป๋องอะเนาะเห็นบ่
คูณสิบ คูณสิบเออ
มันจะเป็นกระป๋องมันเผ็ดแจ๊ดๆตัวนี้มันก็สิมี
เผ็ดหั้นแหล้วเบิ่งติบักพริก
หนึ่ง
ก็ชอบเปิ้ลเลยนั่น
สอง เริ่ม
บัตรอันหนึ่งหรือสองหยุดก่อน
เอากันยัง
จำก่อน
อันหนึ่งวัดอันหนึ่ง
อันหนึ่งเนาะ
คันไผกินเบิดกับอันหนึ่ง
น้ำก็บ่ให้กินอีกตายคักเลยเด้
ใครว่าถือเออ เริ่มเลย
ผู้ที่สองเด้บ่มีบ่รางวัลที่สอง
อ้าว
รางวัลที่สองมีบ่แหละ
มันก็เสียอะไรเนี่ย
สมมุติว่า สมมุติออกซิดหมดก่อนแล้วข้อยก็เบิดที่สองนี่
อ๋อ
มีบ่แหละ
เออห้าพัน
เออห้าพันเออมาห้าพันก็ห้าพัน
หนึ่ง
จกจ่ายก็โลดได้
ของเก่าแล้วเนาะข่อยมีแต่เสียกับเสียเลยฝากเบิ่ง
อ้าวช่องเจ้าเนาะเจ้าก็ต้องเสียซุข้อยอยู่แหละ
โอเค เอออะ แทนที่ว่าข่อยบ่ได้แข่งเลยเนาะ
เออก็แข่งนำกันนั่นแหละ
โอเค เสียเปรียบเลย
เจ้าก็เออบาทหนึ่งซะ
เอียงวะเนี่ยเอียงวะ โอเค
มา
เริ่มเลย
หนึ่งสอง
อืม
อืมมันเป็นแนวแต่ได้บ่เนี่ย
เจ้าบ่ทันได้กินนี่ก็ยังเผ็ดเลย ให้กินน้ำถือว่าสละสิทธิ์เด้อ
เรากินเผ็ดบ่ได้ใช่ไหมเอ้า
มีอีกเลย แพ้แพ้กินบักพริกสองหน่วย
แพ้ลากถ่ายบ่
เออ จะถือตัวเองซะเลยเนาะ
แซ่บนะบัดนี้
อยากกระปังหน่อยดิวันนี้เม็ดอยู่
อ่า
เผ็ด
เบิ่งจะพูดสิได้
บอกเอาไปดับกล่องก่อน
น้ำตาแตกเลย
ยังหายเลยเหมือนนี่ สู้ๆอีกไหมเดียว
อืม
อืมอืมอืม
นี่นี่ยังเต็มจานอยู่
โอ้สิเบิดเลย
ใจเย็น
กินไว้ดิ
ใจเย็นมาได้ ขั้นกินสามมันสิเผ็ดแห้ง ถ้าต้องเบิดให้ได้ หากกินเบิดให้กินน้ำมันบ่
อืม
โอ้
หมดแล้วคืออืม
อืม
อ่า
ไม่ชอบพอ
อ่าอะไร
น้ำตาแตกเลย
ตายแล้ว
โอ้สาสิทธิ์
ยอมไปคนเดิม
บ่ไหว
ตายครับก็ดิ
คูณสามสามโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ยอมยอมยอม
ยอมสอง
กินน้ำเท่าไรแห่งเผ็ด
โอ้ย
หัวตอนหยอบได้หางว่างซื้อ เอาหอนไปเลย ป้าเถื่อจะแตก
โอ้แสบ
นี่มาวันนี้ใส่หมกพริกน้ำหมู
อู้ เอาเลย น้ำตาแตกเลย
แล้วไปกินเลย เอามาหามามามาเร็วเร็วเร็ว
สูตรที่สองเอานี่เราเอง
เอาละสิแหละ
ได้ คือคนแพ้ ได้ไม่เป็น
อ๋อ ให้เลย
เกลือจนแตก มา
งัดไปงัดไปเลยเว้ยลงเบิดโถ
เซล อันนี้ทางนี้ตาจนแดง
โอ้มื้อนี้ถือว่ากินเบิดได้จะได้วะ
เกลือน้ำตาจนออก
แต่แต่เทื่อกินในซองครับโอ้มื้อนั้นแม่นแล้วต้องกิน คนเดียวสองห่อผม
ปวด
โอ้ยกินบ่เบิดแล้วเนี่ยนะ
ตายเกือบตาย
มาเมื่อแรก เอยรัดแล้วก็จัดการเท่าโลด
ตอนทำเป็นอย่างดี
ใครแน่
จนวัดแตก
ใครแน่มันเศร้าเพชรแน่นะ คือตอนทำอิฐนี่แสบมันเคาะนะ จะได้คือจะว่าเจ้าเก่งจะคือเหาะไม่ เกือบเคาะ
สดาซิดสุทับอิดนะ เราสิลงโทษ
อันนี้ตีเฮาตีมักปีกกับบ่เหลือ แบบตอนหับเป็นอย่างดีนะตอนหับแบบบ่คือหมู แบบ
สายกินมัน
เราเฮ็ด เฮาแบบอันตรายอีหลีนะแบบสมชื่อว่าสายกินอีหลีเนาะ
แต่เด็กๆก็จัดนักแน่เออบัด
แล้วผมกินในโชคป้า
โดนๆก็
คันเฮามาเทื่อน้ำจักสิซำไรแล้วบัดนี้ เทื่อทำอิฐยังซ้ำนี่แหละ
มันพริกแดงมันเชื่อ
พูนชิดหมดแล้ว
กินโชคป้า
คูณสิบนี่บ่กล้ากินเฮาแต่นี่สามบ่ซื้อได้นี่
จากไปกินมันพริกแล้วบริกินมีแล้ว
หูตึงเลย
คนสิ เป่าเป็นไผ่หวาบหวาบเลยนะ จำมามังกรคนไผ่ โอ้ยพี่น้อง
อืม
โอ้กินเบิด
โอ้เธอบอกพริก
กินเบิดแต่จะได้วะ แต่ละเทื่อกินบ่เบิดสับ
จ่ายแม่อะไร
ใช้แต่เงินทอนค่ะ
ทอดเนี่ย
อืม
เนี่ย
มีห่อเท่าไหร่ห่อสี่พัน
อ๋อเศร้า
โก้ยจะว่าจะได้มีห่อซ่าเดี๋ยวนี้
อันนี้คือเออคือบ่ซื้อหาห่อโลดห่อหาห่อสี่สิบห้าพัน
อืม บอกให้ซื้อหาห่ออะไรมาได้เลยได้สี่ห่อ พอได้เลย
หมอบหมอบ
บาทให้เงินไปแสนหนึ่งประมาณสิบปลายพัน น่า
ของไอ้คำแสงยังว่าไข่บ่มีบักพริกได้น่ะ
ไปก่อนโห โอ้ยโอเค
มือกองมือกองยกมือไปก่อนหมู่
มือกอกบ่ไหวสาราซีดเพิ่นว่า อยากกินน้ำแห้งผมว่าประเทศต้องกินน้ำดิเฮาเบิดก่อนเฮากินน้ำเพิ่นก็ว่าเออสาราซีดดิ
เรื่องน้ำแดงเนี่ย
มา
โอ้ เมื่อนี้คันฮอดเฮือนก็โทรใส่กันได้ว่าเป็นจังได
มีแต่ตีแด้แล้วตอนแรก
มามื้อแรกแล้วก็เฮ็ดเส้นคักอีหลี
ตอนหับเนาะเฮ็ดแบบบ่เฮ็ดในซองหันกินมากินมีเพชรได้นะก็ได้เออก็คือสิมากับจัดให้ซะเอาไป
ตอนตอนหับเป็นอย่างดีเลย
ที่ก็ไล่คลิปเติมได้เห็นมันกินอะไรมีเพชร
เออ กินแต่มีเพชรปะคิดในใจปะมาพอกันจักว่ามันต้องจัดแล้วนะ
มื้อนี้เป็นโอกาสที่ดีเนาะที่ได้มาดินทะเบียนเราก็บ่มั่นใจย้านแต่เราบ่อยู่เรือนหั้นนะ
มันคอย
จะอยู่นี่เด้จะสิไปใส่เออยับยับเด้เด้กะผู้ว่าถือบักปีกเนาะกะบัดไปหนึ่ง
เออ
เออ
เออความบันทึกทีกันมา
เอาก่อนดิกะสิมอบนี่แม่
เอออ่ะ
แม่นแม่นคักเดี๋ยวจะว่าถือบักปีก
บริทึก
บัตรไปหนึ่งแต่กะ
เออมันก็เออมันก็พอเอาแล้วน่ะนี่ <laughs> มาถึงพีพี่น้อง
ผู้ใดที่หนึ่งกะบัตรใบหนึ่งคือกันสิบพันเก็บน้องซีดได้ที่หนึ่งเนาะ
ทีหนึ่ง
ก็เออ
ผู้สลาซีดนี่เฮ็ดจะได้ดอไป
<laughs> ยังมีอยู่เลย
เอา
ยังมีโทษแล้วนี่เออ
ก็เว้ากันเด้ทับอีท
สละก่อนหมู
ของพริกสองร้อย
โอ้มันบ่ไหวมันแสบคออีหลี
โอ้อยู่บ้านคือจะมาเก่งเก่งกินใส่คลิปนำกัน
ตอนนี้มันมันมีโอเคบ่หรือว่าอะไร
มันมีพริกมันเผ็ดแห้งมันแสบเบิดนะ กลืนจนบ่ลง
จักมือสิเฮ็ดเส้นก็คนแถวบ้านเพิ่นได้ก็ว่าแต่เก่งเก่ง
บ่ แล้วว่าสิเฮ็ดเสร็จเอื้อยขึ้นนี่ห่วยขึ้นยากอยู่ได้นี่
เงา เขาเมามันน่าจะกระเซินไปไปแก่มือ
เออคันสิใส่หมกพริกอะใส่น้อยๆในสิใส่ขึ้นได้คืออะไร
ขนมแกงคือนี่มันบ่คือหมู่แล้วมันต้องอะไรกว่านี้อีกได้บอกบ่ได้หรอก
ได้คือกัน เป็นแนวใด เกือบตายเนาะ
แบบ
คือว่าใครอยู่
ชอบ
สุดยอดนั่นนะเนาะ
ชอบจุดชอบจุดสิปี
แบบว่า
จำสองคน
ถ้าเรากินหลายๆหลายๆห่อนี่ย่านนะซบนี่ซ้ำผึ่งตอดบ่ว่าจัก
อืม
ใส่ทั้งในอยู่แล้วมันชีอันน้ำมืด
ถ้าฟังอาการมื้อแล
ได้เลย
ขี่แบบแบบแบบขี่เก็บทองขี่เป็นหนาม
บอกว่าสุภาพ
อืม
ขี่เป็นหนามเปลือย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 เนาะเข้าไปแล้วปุ๊บออกมาเดียว
สาม
<laughs> เต็มมืดพาวิ่งพาห้องน้ำ
เจอ เพราะว่าจะสิไปขี่ใส่ฟ้าของหนาว
เอาว่าสิ
สิบ่ได้หอยมาแต่เด้อ
ว่าสิปล่อยออกครับมันปุ๊บออกมาเดียว
บักม่วงบักม่วงส้มอีก
การนอทานส้มโอ้ยน้ำตายังได้อยู่เว้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะน้องนกเพิ่นมาดีนำกับฝากเออบอกได้ก็สิบอกอีกเนาะฝากไปติดตามช่องน้องเพิ่นนำเนาะ
ชิสชแนล
ซิสแนล
ซิส Channel เดี๋ยวสิเอาขึ้น
ชิสชแนลเปิด
โอ้ยตาย
ภาษาบ้านเลยมา
ผมบ่แม่นของน้องแต่
ฮะ
ของน้องแต่
จักหน่อย
ข้างล่างครับพี่
นี่เนาะ
เราก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด Subscribe
ผักสองคำแซงมาหน้าเลยพี่น้อง
ช่อง ช่องใหญ่สิมาฝากรับสองหน่อยจังไดอีกเด้อ
ช่องน้อยๆเนาะช่องคำแซงมาหน้าไปซับตะไคร้แน่
เฮ้ย
จากสองสามคนกับมีแห้งแล้ว
แล้วก็ เพิ่นเปิดช่องใหม่เนาะอีหยังกะ
หน้าคาเฟ่
ทุ่งนาคาเฟ่ เข้าไปติดตามเพิ่นแหน่
ช่องเพลงพี่น้องเสียช่องเพลงเนาะเดี๋ยวเสียเพลงลง ฝากไปติดตามน้องอีบุดนพี่น้องสิได้ปล่อยเพลง
สุดยอดเลยเพลงไอ้คำแสงนี่เดือนหนึ่งต่อเศร้าล้านวิวพู้น
บ่
สิบอกว่าก็สิปิดซอยตัวนี้
บ่เฮ็ดได้
กินเลยเดือนเศร้าล้านอันนั้น เดือนหนึ่งเศร้าล้านวิว ปิดซอยกินนะสลอง
เกิน
เอาจักปีหนึ่งเนาะร้อยเศร้าล้านเออร้อยสี่สิบ
ป้าเด้อ ไปสร้างเฮือนสิบ่ดีกว่าบ่จ้ะ
เฮียแล้วเฮียเฮียคำแซงแล้วแหละ
เอ้ย
อะไรพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ
อนาคต จังได้ดีเนาะผู้สารสิทธิ์นี่ คอมเมนต์บอกกันเด้อ เสียจังไดต่อ
บาย